That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody pay. All I need is love. I just wanna run away with you.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทีมงาน อาชีพข้างทาง จะพาท่านไปพบกับอาชีพข้างทางอาชีพหนึ่งนะครับ ไปชมกันเลยครับ
หัวเจ้าหัวได้ค่ายเดียว
โอ้ สิ่งแย่จัง นี่ อะไรนี่ อันนี้10 บาท นี่คืออะไรสะโพก เนื้อ อันนี้ปีกครับ
เนื้อ
นะ
มีโพกมีเนื้อมี
สะโพกมีเนื้อมีปีกรวมกัน5
รวมกัน
บาท
น้องว่าอะไรวะ
นะ โอ้ย เนี่ย
20ค่ะ
20 บาท
น้องก็20
นี่ครับพี่ไก่ทอดเจ้านี้สีไม่ใส่ครับ
สีไม่ใส่ครับเขาบอกเขาไม่ใส่ไม่ใส่สีประมาณครับ
นี่ครับนี่ ครับดูได้เลย
โอ้เดี๋ยวชัดเจนนี่ซี่โครงครับใหม่มาทั้งตัวเลยครับไม่ต้องกลัว ไม่เราให้ท่านได้รับประทานกันทุกชิ้นส่วนเลยครับไม่ต้องกลัว
ตอนเช้านี้ไม่ใส่ซี่
ไม่ใส่สีไม่ผสมสีครับนี่ธรรมชาตินี่หนังครับหนังเนี่ยนะครับเรา ได้กินทุกส่วนครับมาเลยครับ
น้ำมันไก่ทอดเดือนละสี่ลัง
เที่ยงถึงอาทิตย์
ปลาสองลังเต็มที่ก็ผมเดือนละ4 ลังครับอาทิตย์ละลัง ตอนนี้ลังละ675 บาทโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกอาชีพเราสามารถอยู่ได้นะครับถ้าทุกคนอุดหนุนกันครับ
ขายตั้งแต่ 5:30
ตี 5:30นะครับ
ยัน 10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้าที่บริเวณนี้นะวัดสมหวัง
หน้าวัดสมหวังทุกวันครับทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการ
ผมไม่ ครับ สองคน เราช่วยกันทำหากินครับ
สองผัวเมียครับ
เราก็ ผัวเมีย ช่วยกันทำหากินครับ ก็อุดหนุนกันนะครับไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสารครับ
สาร พี่สาร
ผมชื่อน้องแจ๋วครับชื่อแจ๋วครับ
น้องแจ๊คนนี้ที่แหล่ครับประกอบเขาก็มี
แจ๋วครับ
ไก่ทอดแม่เจ๋วเองค่ะหน้าโรงเรียนวัดสมหวังนะคะ
ช่องที่ทำงาน เองก็เดี๋ยว ตรงนี้ครับมีมาได้หลายช่องทางนะครับหลายทางครับมาทาง
นี่เต็นท์สีแดงนะคะ
สวนลุงเชษก็ได้มาทางโพแตงก็ได้นะครับ มาทางข้างโรงเรียนภูตอโรงเรียนพลก็ได้นะครับ มาทางไอ้ทางนั้นก็เรียกอะไรนะไอ้
วัดโพธิปักวัดบ้านใหม่
มาทางโพธิปักก็ได้ครับมาได้หลายทางครับทางนี้ครับจุดศูนย์กลาง
ตำรวจ
ครับนะครับก็ตรงนี้ถือว่าเป็น
จุดกลางครับพี่จุดกลาง
center นะครับ วันนี้
signature หน้าวัดสมหวังก็เนี่ยมีขนมครก
อ่า
ซาลาเปาไก่ทอดครับ